สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานไพ่อ่านใจเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณนะครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับสามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณไพ่อ่านใจความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณขอเช็คพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่5ไม้เท้าปัญหาความขัดแย้งความวุ่นวายเป็นพลังงานการที่มีปัญหาความขัดแย้งที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันหรือเป็นฝ่ายเขาที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นไพ่การที่มีปัญหาในเรื่องอารมณ์และความรู้สึกนะมีพลังงานไพ่9ไม้เท้าการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกไปหรือการกลับมาคิดหรือการกลับมาทบทวนในตัวของเราเองว่ากับสิ่งที่เราทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแล้วแต่เขาไม่เคยเห็นค่าไม่เคยเห็นคุณค่าในความรู้สึกของเราแต่เราเป็นฝ่ายที่เดินถอยออกมากับความรักกับความสัมพันธ์เราไม่อยากที่จะเสียใจอีกเราไม่อยากที่จะผิดหวังอีกกับเรื่องการกระทำของคนคนหนึ่ง The Hermit ชาวกันลัคนากันความเป็นโสดในตัวของคุณเองคุณเดินได้ด้วยตัวของคุณเองคุณมองไปข้างหน้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนในตัวของเราเองในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่อยู่ได้ด้วยตัวของเราเองโดยที่ไม่ต้องมีเขาในวันนี้นะมีพลังงานไพ่การเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นความรู้สึกใหม่เป็นไพ่ของโอกาสที่เราจะเริ่มต้นโอกาสให้กับตัวของเราเองครั้งใหม่ของเรานะมีพลังงานไพ่ Page of Cups คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันเป็นไพ่ของความน้อยใจกับอดีตที่ผ่านมานะเป็นไพ่ของความรู้สึกที่มันอาจจะหวนกลับคืนมาเหมือนเดิมไม่ได้หรือมีคนที่อยากพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือมีคนที่อยากพูดคำว่าเขาขอโทษเขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณในวันนั้นมีไพ่ของสี่ไม้เท้าคุณกับเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตเคยลงหลักปักฐานเคยทุ่มเทและเคยเข้าใจด้วยกันตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาทุ่มเทมีคนที่อยากกลับมามีเป้าหมายหรือในค่ำคืนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงและโหยหาวันดีๆวันเก่าๆที่คุณกับเขาเคยเข้าใจซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยสนับสนุนคอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนกับคนที่คุณรักนะมีไพ่แห่งการที่ดูแลห่วงใยเหมือนพ่อดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่างหรือคนที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังคิดเยอะกำลังคิดมากกำลังเจ็บปวดอยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ The Moon ความคิดถึงความโหยหามีไพ่ของความคิดถึงคุณกับเขายังมีจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัด เหมือนกับการที่ต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันความรู้สึกเดียวกันมีคนที่อยากกลับมามีความรู้สึกเดียวกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป้าหมายแห่งวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรวันข้างหน้ามีโอกาสและความเสี่ยงเสมอแต่คุณเป็นคนที่คิดและวางแบบแผนในปัจจุบันในตัวของคุณเองอย่างเสมอในตัวของคุณนะการรอคอยกับบางสิ่งบางอย่างการรอคอยกับความรู้สึกในวันที่รอคอยกับไม่เคยเห็นค่าในวันที่เลือกที่จะปล่อยในวันที่เราเริ่มโอกาสใหม่ๆหรือการเริ่มต้นให้กับตัวเองจะมีคนที่กำลังเสียใจจะมีคนที่โหยหาวันที่มีคุณในวันนั้นมีพลังงานไพ่8เหรียญ8เหรียญความทุ่มเทความพยายามการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันมันเหมือนในความรักความสัมพันธ์เนี่ยความรักก็คือการช่วยเหลือการดูแลความห่วงใยการเข้าใจในอารมณ์ของคนที่เรารักการแคร์กับความรู้สึกของคนที่เรารักคนที่รักกันเขาจะแคร์กับความรู้สึกเขาจะไม่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจกับคนที่รักนะมีพลังงานไพ่2ไม้เท้า สองไม้เท้าคือการเฝ้ารอหรือการเฝ้ามองหรือการมองถึงสถานการณ์คนคนหนึ่งที่วนกับคนคนหนึ่งที่กำลังเสียใจคนคนหนึ่งที่กำลังร้อนรนและร้อนใจที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะอีกไม่กี่เดือนหรือวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอวันเวลาที่หมุนไปเร็วในความรู้สึกในตอนนี้อาจจะเป็นการที่เราอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของเราเสมออดีตที่ผ่านไปมันก็คงหวนกลับคืนมาไม่ได้อนาคตที่ยังมาไม่ถึงเราจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินและโชคชะตาด้วยตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ในความรู้สึกในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่ยังลืมเขาไม่ได้หรือมีการที่ยังคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในความรู้สึกของคุณหรือการที่เราเฝ้ารอหรือการที่รอคอยคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาแก้ไขกับการกระทำหรือกับอดีตที่ผ่านมานะคนที่ไม่รักกันแล้วหรือคนที่จบกันแล้วเราบังคับจิตใจใครไม่ได้นะครับการที่เราปล่อยกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมามันคงยากในความรู้สึกเพราะยังมีความผูกมัดยังมีความผูกพันยังมีเยื่อใยต่อกันในวันเนี้ยมีคนที่เห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีการมีคนที่โดดเดี่ยวในเส้นทางเดินที่ต่างฝ่ายต่างเดินในเส้นทางเดินคนละเส้นทางเดินเขาอยากกลับมาพบเจอและแก้ไขกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปกับอดีตที่ผ่านมาขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขา ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เป็นเช่นไรนะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณมีพลังงานไพ่ใน Knight of Swords นะคนคนนี้อาจเป็นคนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากอีโก้เยอะอีโก้มากหรือเป็นคนที่เจ้าอารมณ์หรือใจร้อนวู่วามนะเป็นไพ่แห่งการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กระวนกระวายในตอนนี้ในวันที่ขาดคุณไปในวันที่ห่างไกลกันทำให้คนคนหนึ่งรู้ถึงความรู้สึกแล้วว่าความพลัดพรากแห่งความรักแห่งความรู้สึกเป็นยังไงเขาอยากจากคุณด้วยความรักและความผูกพันมีคนที่รู้แล้วว่าความภาครักและวันเวลาที่ไม่มีคุณวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์เป็นฝ่ายเขาที่ทรมานใจ เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดในความรู้สึกของเขามีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสมีพลังงานไพ่คู่เข้ามาคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่ห่วงใยคนที่ดูแลกันและการเป็นไพ่ของการเกื้อกูลและการเกื้อหนุนคุณกับเขายังมีบุญสัมพันธ์หรือกรรมสัมพันธ์ร่วมกันอยู่อย่างที่จะต้องมาพบมาเจอกันอยู่ดีนะมีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้นะเป็นไพ่ของการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดในวันที่ เดินทางร่วมกันมันมีปัญหามันมีความไม่เข้าใจมันมีความขัดแย้งหรือมีปัญหาในเรื่องความรักที่เป็นมือที่3หรือการที่เขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนคนที่ไม่ได้จริงใจไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณคุณเข้าใจความคิดของเขาคุณยอมรับ ฟังในทุกๆเรื่องของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฝันเรื่องความหวังเรื่องเป้าหมายในอนาคตที่มีด้วยกันมีพลังงานไพ่ Devil Devil เป็นพลังงานไพ่ความพัฒนาการความรักความโลภความโกรธความหลงมีคนที่แอบหึงมีคนที่แอบหวงมีคนที่ไม่ยอมจากคุณไปไหนตอนนี้มีคนที่กำลังทุกข์ใจและเหมือนกับการที่เขายังตัดใจจากคุณไม่ขาดในตอนนี้มีคนที่เหมือนกลับมาเขาเนี่ยเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนอีกแล้วเหมือนการคลั่งรักเหมือนการที่จะไม่ยอมจากกับคนที่รักเขาและเขาก็รักคุณในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตกความรู้สึกที่เสียใจความรู้สึกที่ผิดหวังมันยังมีความหวาดระแวงและมันยังมีความหวาดระวังในความรักในความสัมพันธ์การแตกหักพังมากับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ผิดหวังกับการกระทำของเขาในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดเยอะคิดมากว่าจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณยังไงเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาคงทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากทำให้คุณเสียใจไว้เยอะทำให้คุณเสียใจไว้มากมีไพ่พลังงานไพ่ 8ไม้เท้าการติดต่อการสื่อสารการทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เดินหน้าก่อนทักก่อนง้อก่อนเขาอยากให้คุณตอบข้อความของเขาด้วยเขาอยากรู้หัวใจของคุณว่าคุณยังเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ตอนนี้คุณจะถามกับความรู้สึกและหัวใจของคุณเองว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสกับคนที่เคยทำให้ผิดหวังให้เสียใจให้ทุกข์และเศร้าในวันนั้นคนที่เคยผิดสัญญาคนที่เคยผิดคำพูดในวันนั้นกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่ามีไพ่ของใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดเขาออกจากความรู้สึกหรือในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่พยายามตัดใจจากคุณยิ่งพยายามตัดใจจากคุณเท่าไหร่ยิ่งรักคุณมากกว่าเดิมมันมีพลังงานไพ่ความผูกมัดและหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะหลงไปในชั่ววูบชั่วครั้งชั่วคราวของเขาในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้ว่าใครคือคุณค่าแห่งความรู้สึกใครคือหัวใจของเขาที่เขาอาจจะกลับมาเห็นในหัวใจที่แท้จริงของเขาว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะมีพลังงานไพ่ 7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยความทุ่มเทหรือการรอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่ได้พบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีคนที่รอคอยโอกาสมีคนที่รอคอยจังหวะหรือการที่ให้วันเวลาให้การเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดผ่านพ้นไปเท่าไหร่มันยังมีห้วงวันเวลาดีๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงห้วงวันเวลาดีๆที่มีร่วมกันนะมีพลังงานไพ่ The Fool นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant The Hierophant เป็นไพ่พลังงานไพ่การตื่นรู้คำอธิษฐาน หรือเข้าไปวิงวอนอ้อนวอนขอร้องอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โดนจิตโดนใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณอภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดในวันนั้นไปตอนนี้เขาคิดได้แล้วเขารู้สึกผิดแล้วเขารู้สึกสำนึกผิดที่ทำไว้กับคุณในวันนั้นที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ และเจ็บปวดในวันนั้นนะเขารู้แล้วว่าความเจ็บปวดในตอนเนี้ยเขาอึดอัดและเขาเสียใจและเขาปกปิดกับความรู้สึกที่เสียใจภายนอกเขาอาจจะดูสดใสดูร่าเริงดูแจ่มใสภายในเขารู้สึกถึงความว้าวุ่นหงุดหงิดและเสียใจมากเสียใจหนักมากที่ทำให้คนรัก คนที่เคยรักคนที่เคยแคร์และเสียความรู้สึกไปในตอนนั้นเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่คิดแล้วนะว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดไว้กับคุณการเดินหน้าเขาอยากมีทุกเรื่องราวเขาอยากมีทุก story เขาอยากมีทุกเส้นทางเดินที่มีเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่เป็นคนที่เข้ามาร่วมในเส้นทางเดินเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง Page of Cups เป็นไพ่ของความคิดถึงความโหยหาหรือความรู้สึกที่ยังมีความรู้สึกที่ยังรักกันอยู่มีคนที่อยากพูดคำว่าเขารักคุณมากเขาแคร์คุณมากเขาอยากกลับมาทำเพื่อความรักความสัมพันธ์การเดินหน้าในตอนนี้ของเขานะการเวลาที่เป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันเขาอยากพบเจอกับคุณในวันที่เป็นปัจจุบันแล้วสร้างเรื่องราวเป็นอดีตแห่งความทรงจำที่ดีที่มีคุณกับเขาที่เป็นต่างฝ่ายต่างรู้ใจซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่แปดเหรียญในวันที่คุณเดินตามเขาในทุกๆก้าวเขากลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมามองในสิ่งที่คุณเคยทำเพื่อเขาในวันนั้นในวันที่คุณก้าวเดินตามเขาอีกก้าวหนึ่งและเราหยุดเดินในวันนั้นเขากลับมาเห็นในทุกสิ่งทุกอย่างมันช่างว่างเปล่าเหลือเกินในวันที่ขาดคุณไปมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอนาคตไม่มีความหวังไม่มีความฝันมีไพ่แห่งการที่ใน The Fool เนี่ยคือการที่คนที่รักไปเรื่อยหรือคนที่คบไปเรื่อยไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนหรือคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ผิดหวังและเสียใจกลับมาคิดได้ในวันที่สายกลับมาคิดได้ในวันเวลาที่ไม่มีการเห็นค่าในวันเวลาที่เจ็บปวดในตอนนี้เป็นไพ่แห่งการจมกับกองทุกข์จมกับกองความเศร้าและความเสียใจเขาก็เจ็บปวดมากมากในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ Knight of Cups กัลยาณมิตร คนที่ช่วยเหลือคนที่ดูแลคนที่เกื้อกูลคนที่พร้อมที่จะดูแลและเอาใจใส่ในความรักในความสัมพันธ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาดลจิตดลใจให้เราได้มาพบเจอกันนะการที่เรามีการที่เคยร่วมกระทำร่วมกันมาคุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันมีคนที่จะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณในตอนนี้และความรู้สึกเดียวกันที่มีหัวใจดวงหนึ่งที่อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากกลับมาเป็นคู่คนที่อธิษฐานขอพรร่วมกันมาคนที่สร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันหรือการที่คุณกับเขาได้มีความรู้สึกเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะเขาอยากกลับมาเห็นความทรงจำเก่าๆภาพเก่าๆภาพเดิมๆที่มีคุณที่คอยเคียงข้างและการเดินร่วมในเส้นทางเดินกันความห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งรู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณเขาอยากจะกลับมาทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณหรือเขาฝากความคิดถึงมากับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันกลับมาเหมือนดังเดิมหรือการที่ยังมีความคิดถึงหรือการที่เขาแหงนมองไปบนฟ้าไกลกว้างใหญ่เหลือเกินเขาอยากมีคุณที่เป็นคนที่เดินใน ทางเดินเดียวกันและเส้นทางเดินเดียวกันอีกครั้งหนึ่งเขารู้สึกเสียใจในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะกลับมาล้างเป็นฝ่ายเขาที่จะกลับมายื้อเป็นฝ่ายเขาที่จะกลับมาเหมือนคำมั่นสัญญาคำผูกพันในวันนั้นมันยังอยู่ในความรู้สึกลึกๆของเขาในตอนนี้คำมั่นที่เคยผิดสัญญาที่เคยผิดคำพูดกับคุณไว้เขาอยากกลับมาแก้ไขกับคำสัญญาที่เขาให้ไว้กับคุณขอโทษในวันนั้นที่ผิดสัญญาที่เคยทำไม่ดีไว้คุณตั้งมากมายนะมีพลังงานไพ่ ในหนึ่งเหรียญสิ่งดีๆโอกาสดีๆโชคดีๆสิ่งใหม่ๆโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าโอกาสที่มีไว้ให้คนเข้ามาในความรู้สึกของเราการที่ในวันที่เราอาจจะเราปล่อยไปในวันหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่พยายาม เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณอยากได้รับความเท่าเทียมความยุติธรรมความเป็นคู่กันที่เป็นคู่คนที่สัญญานะมีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วถ้ามีพลังงานไพ่ Queen of Swords ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่ใจเด็ดคุณเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วคุณเป็นคนที่จะไม่มองหันหลังมองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมา Queen of Swords นี่คือการที่โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าในโอกาสของเราแต่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจและเลือกว่าคุณยังจะให้โอกาสเขาหรือตัดจบหรือพอแค่นี้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะเหนื่อยกับเขามาเยอะเหนื่อยกับเขามามากในเรื่องเก่าๆในเรื่องเดิมๆที่เขา อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ไม่เปลี่ยนแปลงในตัวเขาเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกการรักกันใช้ชีวิตร่วมกันการดูแลกันการพูดคุยกันการเคลียร์ใจกันการพูดคุยถึงเรื่องในความรู้สึกการปรับเปลี่ยนการจูนเข้าหากันนะมีพลังงานไพ่โอกาสการเริ่มต้นมีไพ่ของ Four of Swords ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปนะอารมณ์และความรู้สึกในวันที่คนหมดรักในวันที่คนหมดใจเราก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเราในวันหนึ่งที่เขาคิดได้ในวันหนึ่งที่เขาตื่นรู้ในวันหนึ่งที่เขากลับมาเห็นในความรู้สึกของเขาเขาจะเป็นฝ่ายที่เสียดายและเสียใจในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปแล้วขาดคนที่เข้าใจเขาที่สุดในวันนั้นไปเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมากเขาอยากขอโอกาสการเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์ให้โอกาสกับเขาได้พิสูจน์ในตัวของเขาเองอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขา ขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากบอกคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ The Temperance ความผูกพันความผูกมัด สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืนความรู้สึกก็เช่นกันที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกในตอนนี้นะ เขายังผูกพันกับคุณอยู่มากนะมีพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์คิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมคิดถึงวันเวลาที่คุณกับเขาเคยทำสิ่งดีๆร่วมกันมีคนเก่าอยากหวนกลับในความรักในความสัมพันธ์การเอาใจใส่การดูแลการขอโทษการให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปมีไพ่พลังงานไพ่จัตติกชาวตุลลัคนาตุลนะเป็นไพ่ของคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันและคำผูกมัดเป็นไพ่ของคนที่กลับมาสัญญาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะเจ็ดเหรียญเขายังเฝ้ารอเขายังเฝ้ารอโอกาสที่ได้มาพบเจอคุณหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่มีหน้าที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เพราะกับสิ่งที่เขาทำไว้มันอาจจะทำผิดไว้กับคุณมากมายหรือทำผิดไว้กับคุณเยอะนะมีพลังงานไพ่คุณได้แต่คิดถึงได้แต่โหยหาได้แต่คิดแต่ไม่ลงมือทำการที่คิดแล้วลงมือทำในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องและถูกความรู้สึกนะในความรู้สึกการที่ดูแลและห่วงใยซึ่งกันและกันเดทการเดวิลเป็นพลังงานให้ความผูกมัดความผูกพัน มีคนที่ยังผูกมัดมีคนที่ยังผูกพัน Devil เนี่ยคือการที่เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วในตอนเนี้ยถ้าเขากลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาจะไม่ยอมจากคุณไปเพราะเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในห้วงวันเวลาและในเวลาที่เป็นคุณและเขาที่ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะมีไพ่ของความเติมเต็มความห่วงใยคุณเป็นถ้วยแห่งความเติมเต็มแห่งความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นการหงุดหงิดการว้าวุ่นการกังวลใจเป็นไพ่แห่งการที่เขากังวลใจมากในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กังวลใจว่าในสิ่งที่เขาทำผิดหรือการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งอะมันจะกลับมาเป็นดังเดิมได้หรือเปล่าการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์คำพูดกับการกระทำตรงกันความรู้สึกกับคำพูดตรงกันและความคิดที่ตรงกันกับคำพูดและการกระทำของเขาในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารหรือเขาไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ยังไงเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะบล็อกกันไปนานหรือห่างกันไปนานในวันที่ห่างเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังหาโอกาสหรือหาการติดต่อกับคุณอยู่นะมีไพ่ของ The Empress คุณคือคนที่สำคัญที่สุดคุณเขาอยากกลับมาเป็นครอบเป็นครัวสำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่มีวาดหวังถึงเรื่องอนาคตในครอบครัวระหว่างคุณกับเขามีเป้าหมายมีแบบแผนเดียวกันเส้นทางเดินเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ไม่รู้ว่าจะเดินไปในทิศทางไหนในวันที่ไม่มีคุณที่เป็นแรงผลักดันเป็นแรงก้าวเดินเป็นแรงแห่งอนาคตเป็นไพ่ของ victory แห่งความสำเร็จทุกเส้นทางเดินไม่มีได้มีอะไรมาง่ายๆความทุ่มเทความตั้งใจการลงมือทำในสิ่งที่หวังทำในสิ่งที่ตั้งใจเป็นไพ่แห่งการที่เราจะเหมือนวันเวลาที่เราได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วจะมีคนที่ขอโอกาสกับความรู้สึกการแคร์กับความรู้สึกของคนที่เรารักของคนที่เราแคร์มีพลังงานไพ่ Knight of Wands เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้แล้วความโดดเดี่ยวความอ้างว้างในกำแพงของคุณมันเป็นเช่นไรในตอนนี้เขาอาจจะเป็นไฟที่ร้อนรนไฟที่รุ่มร้อนในค่ำคืนที่เหมือนความโดดเดี่ยวและเดียวดายในตอนนี้ของเขาว่าไม่มีคุณอีกแล้วในตอนนี้ในความรักในความสัมพันธ์เขาจะกำลังคิดและหาวิธีที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากจะพูดกับคุณยังไงดีให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยแต่คุณจะรู้ถึงคำพูดและการกระทำของเขานะมีพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นไพ่แห่งการที่ได้กลับมาแล้วได้กลับมาพูดกันอย่างมีสติหรือการที่กลับมาพูดกันด้วยความรู้สึกอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้อีโก้ที่กลับมาพูดซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่ Death ความพลัดพรากความผิดหวังไพ่ของสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินทุกก้าวเดินมีทั้งความผิดหวังความพลัดพรากความเสียใจ ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการปลดปล่อยกับอดีตที่ผ่านไปมันคงยากในความรู้สึกแต่การที่อยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันแล้วโฟกัสถึงเรื่องตัวเองในวันหนึ่งที่คนคนหนึ่งรู้ค่าจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายเขาที่จะเดินหน้าเป็นฝ่ายเขาที่จะร้อนรนเป็นฝ่ายเขาที่จะขาดคุณไม่ได้นะมีพลังงานให้การติดต่อ The Emperor ชาวเมษการเริ่มต้น มีคนอยากขอโทษในวันนั้นที่ทำให้ถ้วยแห่งความรู้สึกหรือความรู้สึกที่คุณเจ็บปวดกับเขาในวันนั้นเขาได้รับรู้ความเจ็บปวดในวันนี้แล้วเขาอยากบอกคำว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณมากเขาอยากกลับมามองตาของคนที่รู้ใจแลกถ้วยแห่งความรู้สึกหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในความรักในความสัมพันธ์เส้นทางเดินแห่งความรักหรือเป็นฝ่ายเขาที่ทุกข์ใจมากที่ไม่ได้บอกคำว่ารักกับคนที่เขารักอีกแล้วมีพลังงานไพ่ The Empress The Emperor ชาวเมษธาตุไฟมีไพ่ของดาวศุกร์และก็มีไพ่ของการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาอยากพบเจอและเขาอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนในตอนนี้นะความคิดถึงและความโหยหาความจริงใจและความชัดเจนการมีข้อตกลงคำผูกมัดคำมั่นคำสัญญา การรักษาสัญญากับคนที่เรารักการพูดแล้วให้ทำอย่างสิ่งที่พูดด้วยนะมีพลังงานการที่สองถ้วยนั่นคือการที่ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งคุณกับเขาอาจจะมีโอกาสที่ได้ปรับความเข้าใจเป็นคู่คนที่อธิษฐานเป็นคู่คนที่ขอพรร่วมกันมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการที่ดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันนะครับของพลังงานในค่ำคืนนี้ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ